สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก <coughs> พาท่านผู้ชมครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะพี่น้อง ครับเดินทางครับมื่อนี้ครับมาหากับครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับผมศูนย์เก้าตรงๆนะครับพี่น้องครับครูบากับฟันแม่นนะครับเนาะกระย่ำให้คักเนาะครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับงวดที่แล้วมานี่ซอเสียงร้อง เสียงร้องลั่นวัดนะพี่น้องเนาะ ครับ เสียงห้องแม่งแม่งช่างตัวคนวาหรือแม่ง จักรจันแน่เนาะพี่น้องมาวันนี้เงียบนะครับท่านผู้ชมครับ มาวันนี้ เงียบสงบเนาะพี่น้องครับบ่มีเสียงห้องเนาะพี่น้องเนาะครับงวดที่ผ่านมาโอ้ร้องลั่นวัดนะครับท่านผู้ชมครับเสียงนี่ ร้องลั่นวัดนะครับเนาะบรรยากาศร่มรื่นนะครับท่านผู้ชมครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับต้นไม้เล็กใหญ่นะครับบรรยากาศร่มรื่น นะครับผมเอาจังเข้าไปหา กับครูบาน้ำกันจังเข้าไปกราบนมัสการ ครูบาน้ำกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะกับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมครับงวดนี้มาฟังน้ำกันกับว่าครูบาได้ต่องวดแล้วหรือยังเนาะพี่น้องเนาะมาหอดมาถึงแล้วครับผมครับจังเข้าไปกราบนมัสการครูบาน้ำกันครับท่านผู้ชม ครับครูบา
เออเอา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 
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมเอาทำบุญครับ
สาธุ เออเอาสาธุนำ
ครูบา ครับผม นะครับท่านผู้ชมเอางวดที่ผ่านมา ครับแม่นบ่แม่นกระเบิงได้พี่น้อง ศูนย์เก้าตรงๆเห็นบ่ครับท่านผู้ชม ครับครูบาวัดป่า มางวดที่แล้วร้องลั่นวัด ครูบา
แม่งหั่น
แม่งงวงแม่งยังก็ครูบา
หรือมันบ่ทันได้ฮ้อง
เออมื้อนี้ก็มื้อนี้โอ้พี่น้องห้องดัง
อืม
สมพ่อว่ามั่งวดที่ห้องดังเลขมันเข่า
อืม แม่นเข้า
เลขพระเลขครูบาเข่าพี่น้องจังว่าเบาเถาว่าปุ้ยร้องลั่นวัดพี่น้อง
มามื้อนี้คือเงียบมันทันได้ฝันเด้
ศูนย์
<laughs> ค่ะ
นี่ครับเลขเมื่อกี้โตไหมครับผมครูบาครับผมศูนย์เก้าตรงๆวิ่งเก้านะครับศูนย์เก้าตรงๆครูบาวัดป่า เนาะพี่น้องเนาะพูดนะ ลองแล้วครูบา
อืม
กำลังฮ้อง <laughs>
งวดนี้ละ
อืม
หรือหรือครูบาท่านในฝันหมดจังไหน
บ่เราเอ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 าเลขอันฝันตัวนั้นน่ะมันบ่ออก
อ่ะ อืม
คือเขามาให้ต่องวดต่องวดหยังคือจั่งเอามาเอามาให้เว้นแท้
ครับ
ค่ะ
เอ็มที่ข้อย LINE ไปหาเจ้าน่ะ
ครับ
มันคือมาเป็นแนวนี้นั่นน่ะ
อืม
แต่มันบ่ออกมันก็มันมันอันนั้นนี่มันเข้าแล้ว
มันมาเข่าของครูบาแล้ว
แต่บัดนี้มันผัดเลขออกปั๊บผมมา
อ้าว ดังแล้วค่ะครูบา
ดังแล้วดังนาน
มันสิ ก็คือที่ LINE ไปหั้นน่ะเราก็ว่า เราเอาไปอันนั้นให้เพิ่นเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
ครับ
แล้วจั่งมาเอาเลขฝันอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันยังบ่ฝันเดะมื้อนี้ก็วันโกนมื้ออื่นก็วันพระ
มือมันผ่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า มันฝันวันพระเนี่ยมันแม่น
แม่นแม่นอยู่ครูบา
เพราะว่า มันมันมันฝันวันพระเนี่ยมันแม่นเพราะว่าเราข้อยก็ลงแม่นอยู่
ครับ
วันพระเห็นบ่มันแม่นกับวันโกนน่ะ นี่ฝันเห็นฮวงข้าววันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าก็ข้อยก็แปล
ครับ
แปลผู้เดียวข้อย
อืม
ค่ะ
เออ
สองศูนย์เก้าเนาะ
เพราะว่า เฮาฝันเฮากำหนดบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้อันเลขอันที่อันฝันแล้วมันบ่ออกนะย้านมันออกคือจั่งเก้าศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ
ไปเฉยๆเรื่อยๆเห็นว่าออกออกออกไปห้องน้ำก้นเลขก็หนึ่งเก้าสี่
งวดเดียวบ่
แม่น
ได้มาแต่ใส่หนึ่งเก้าสี่คู่บา
หนึ่งเก้าสี่ก็ที่ข่อยไล่ไปเด้มันบอกน่ะเด้
อืม
มันฝัน
อืม
มื้อเลขออกนั่นล่ะมื้อเลขออกอะแต่ว่าฝันก่อนเลขออกแต่มันบอกอะเด้หนึ่งเก้าสี่มันก็มาออกซุมนี้เด้
ครับ ครับ อืม
ก็เลยเอาตัวนั้นมันบ่มีเลขให้เด้
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเอาเลขเก่าที่ฝันแต่มันบอก
มันอาจจะมางวดนี้
มันอาจจะมากกว่านี้
หนึ่งเก้าสี่ห้างเดียวไปเลย
หนึ่งเก้าสี่ห้างเดียวไปเลย
แต่ว่าเลขฝันของอ่าคู่บาจังมาเนาะคู่บาเนาะ
จึงมาไหมอันนี้มันคือเอาเลขเก่าที่
ค่ะ
ฮะ
ฝันงวดก่อนงวดก่อนน่ะที่บ่ได้ลงน่ะเพราะว่าวันที่หนึ่งมันฝันวันที่หนึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับ
มันบ่ออก
อืม
ข้อยก็ไล่ไปให้เจ้าเด้
ครับ
เก้าอันหนึ่งเก้าสี่
ครับผม
มันย้าน
ย้าน
มันมาออกวันนี้
ค่ะ ย้านมันออกทีหลัง
แม่น
ค่ะ
เพราะว่ามันเคยเป็นหลายงวด
ครับ
คืออันเก้าศูนย์เจ็ดน่ะคือกัน
อืม
นั่นล่ะ
อืม ค่ะ
ไอ้ซุมเจ๊แดงมาเฮ็ดมันพอออกนำก้น
อืม
มันเป็นมันจะเป็นจั่งซี้
เพราะ
ค่ะ
ย้านมันเป็น
ว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็หัวแต่วันที่สองมิถุนาพี่น้อง
อืม ถ้าให้ถ้าฝันเราค่อยค่อยเอา
สองมิถุนาหกหก
ค่อยเอาอันนั้นมา
ก็เหลืออีกตั้งสิบกว่ามื้อ
อันนี้ก็หาซุเจ้าแบบไปเสี่ยงหาอั่น
อ่า
ค่ะ
คน
เอฟ ซี ไปเสี่ยงฝันบางวันเสี่ยง
เสี่ยง เราเสี่ยงเบิ่งหามันเป็นแนวใดแนวใดเราก็พอ
หนึ่งเก้าสี่
แม่น
สองโตมักตัวใดล่ะ
บ่มักตัวใดแหล้วมันบ่คิดมักนี่แหละเนาะ
ครูบา ผมขึ้นมักอยู่ดิผมมักเก่าหนึ่งผมมักติดเก่าอยู่ติดเก่ากับหนึ่งเพราะว่าผมมักหนึ่งไหมครูบาผมจะจับใส่เก่าเลยแหละ
บ่ ก็ซ้ำเอานั่นก็ได้
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แต่ว่าเขาก็กระตัดครูบาให้หนึ่งเก้าสี่นะครับเนาะ
หนึ่งเก้าสี่
ครับอืม
มันก็อยู่ในนี้ก็ได้
อยู่ในอยู่ในชุดหนึ่งเก้าสี่ที่ครับครูบา
แต่เรา ผมบ่อยากให้แตกหลายข้อยน่ะ
อืม
ค่ะ <chuckles>
แต่ศูนย์สองนี่ยังคุมเว้นยัง
ครับผม
<laughs> มันบ่คัก
อืม
บ่อยากให้มันหลาย
ไม่อยากให้หลาย
ค่ะ
งวดที่งวดที่ผ่านมากับบ่หลายเนาะครูบาเนาะงวดที่ผ่านมา
ทีนี้ข้อยยังว่าหลายอยู่
นี่เท่านี้เท่านี้ครับเลขครูบาบ่หลายพี่น้องมาครูบาวัดป่าก็เน้นคักนะครับศูนย์เก่าเนี่ย
โอ้ยห่วงเขาเนาะห่วงเขามัน
บอกผู้เฒ่ามาวัดผมอะครับครูบา
ถามมาวัด
เอาพี่น้องครับครูบาวัดป่านะครับผม
นี่เด้ข้อยเขียนให้เขาเขามามาวัด
ค่ะ โอ้ นี่บ่ค่ะ
แม่นนี่เขียนผู้ใดมาข้อยขี้คร้านเว้า
ใช่ครับครูบา
อืม
เด้
ครับผม
เขียนให้
อืม
ผู้ใดมาหานะ
เขียนให้เลย
อ่า
ค่ะ
แบบ
ตัวใดมาหาเขียนให้ตัวนี้เลย
แม่น
สองศูนย์เก้านะครับผมครับท่านผู้ชม
นี่ บางคนบางคนก็เขียนเน้นบางคนฟ้าวเขาก็ข้อยเลยเขียนเว้นมันเหลือๆอยู่สองแผ่นเขียนเป็นห้าหกอัน
อ๋อค่ะ
อ่า เอางวดนี้
ให้คุคนเนาะค่ะ
นะครับเนาะงวดวันที่สิบหกเดือนหกหกหกโอ้คือมีแตเลขหกแต่ครับหนึ่งเก้าสี่
ซิมเบิ่งซื่อๆ
อ่า เก้าสี่นะครับสองตัวตัดไว้นำ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ พี่น้องต่องวด แต่ว่าครู่บาว่านี่แหละแล้วแต่ให้หางเดียว นะพี่น้องเนาะ
ไปเสี่ยงเบิ่งมันยังมันหลายหลายมื้ออยู่
อืม นี่ของงวดที่ผ่านมา
ถ้าเอาฝันครูบายังว่าเลขเป็นโตมันบ่แม่นเราแปลหยังวะ
อืม ครับ
ค่ะ
แปลเอาแบบนี้นี่เพราะเพิ่นให้
ครับผม โอ้
ผู้เฒ่าบ่สิบ่มาคันผู้เฒ่ามาอีกก็ฟันเก่าแล้วล่ะติ
อ่า หันฟันให้เพื่อเอากับฟันเก่า
บ่ฝันยังมีจีรีอยู่
<laughs> ติดเก่าอยู่ครู่บาผมมักอยู่ครับผมมักเก่าหนึ่งเนี่ยครู่บาเนี่ย
บ่
ผมมักหนึ่งไหมครับ
บ่
แต่ก็คือผมก็รอคือว่าคือกันครู่บา
บ่
ถามว่าฟันประกบมันจะจังไดติดเก่านี่มักอยู่ครับเก่าหนึ่งนี่ ครับท่านผู้ชมถ้าพูดถึงบ่าวเฒ่ามักเลยพี่น้องเนอะ มักหนึ่งงวดนี่
อืม อันนี้เราครูบาบ่กล้าเว้าแล้วเพราะมันบ่ฝัน
อ่าท่านได้ฟัน
ค่ะ
เอาอันนี้น่ะเราเอา
แต่ว่านี่เอาของงวดที่แล้วที่ครู่บา
เอองวดที่แล้วมันบ่ออกเพราะมันฝันวันที่หนึ่งเลย
ไอ้ที่ ที่ครู่บาส่งให้ผมนะ
อ๋อค่ะ
เออ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
มันมันมันบ่ออกบัดนี้
อืม
ย้านมันออก เพราะว่าดีกว่ามันบ่มีหยังมาบ่มีหยังไปเนาะ เนาะมา
<laughs> ได้ เอฟ ซี มันเป็นเสียงมังกร
เออเสี่ยงเบิ่ง
เออได้มาละครู่บามันก็ให้เลยเพิ่นว่าเอา เอาเลขตัวของงวดวันที่เสาร์วันที่หนึ่งที่ครู่บาขึ้นเพิ่นฝันได้เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งก่อน
ของกินเล่น อาหารว่าง <laughs> แล้วของอาหารจานเด็ดไปรอ
รออันบ่ครู่บา
ค่ะ
แม่น
เนาะ
รอนิมิตฝันดีๆ
รอจักหน่อยเนาะค่ะ
แต่ครู่บาก็ให้บ่หลายตัวดอกท่านผู้ชม
แม่นบ่ให้หลายดอก
นะครับผมอืม
ตีมือเว้นพู้นแหล้ว
อืม
เขียนหลายโต
เอาแบบนี้ได้ครู่บานี่ครับผม
อืม
นี่พี่น้องงวดที่แล้วเนี่ย อุ้ยวิ่งเก้าเลยนะครับเนาะวิ่งเก้า นะครับเน้นศูนย์เก้า ตรงตรงๆครับเน้นศูนย์เก้าตรงตรงๆงวดนี้ครู่บาก็เอาไป แต่ว่ามางวดที่แล้วโอ้ของแม่นเลขมันจะเข้า ร้องลั่นวัดไปบอกครู่บาผมว่ามันก็ห้องเสียงดังห้องคือว่าโอ้
อืม อัน อันนั้นมาเฮ็ดก็กำลังคุยกันเรื่องอันนี้แหละงางาโพก็ตักตกตูมโลด เลขมันเข้า
เลขมันเข้า
ค่ะ
เออภูมิดีอยู่แต่หั้น
เนาะครู่บา พุ่มดี
ผู้เฒ่าหั้นล่ะ
แต่ว่าผมเข้ามาเมื่อกี้ผมว่าเอ้า มื้อนี้คือสีแปลกแท้เนาะมามามื้อนี้จังไดเนาะ หรือมันหัวแต่ต้นเดือนบอกเพิ่นคือบ่ห้องเพิ่นคือเงียบมิดซีรีแดดดอก
โอ้ยมันก็ยังกระต้นคนทันได้ฮ้อง
เออ
คันก็ฮ้องมาแล้ว
อืม
คันฝันแล้วมันฮ้องง้อแงๆก็คือสิเข้าแล้วมั้งสัญญาณดีแล้ว
เสียงร้องระงมเลยแม่นบ่ค่ะครูบา
<laughs> เออ มาแบบอันสมมุติว่าเจ้าซุเจ้ามางวดหน้าสังเกตเบิ่ง
ครับ
มันสิร้องบ่ค่ะ
หรือมันจะมันจะห้องช่วงไปจะช่วง
โดยโดยเราบ่ได้นัดหมายอะนะ
ค่ะ
บ่ายๆบ่ครับครู่บา
อืม จักแหล้วมันก็สิฮ้อง
อืม
ปกติมันบ่ค่อยฮ้องในเรื่องอั่นมันสิฮ้องหกโมงเช้า ช่วงออกช่วงบิณฑบาตแล้วก็หก หกโมงแลงมันสิฮ้อง
ครับผม
มันบ่เคยฮ้องกลางๆจั่งซี้เดะ
ครับ
อืม
นี่ไปเฮาตอนบ่ายฮ้องขับถีบ แสดงว่ามันดีแล้ว
มันดีแล้วก็เริ่มห้องให้ท่านท่านผู้ชมนะครับเนาะมันก็ห้องอีหลีครับงวดที่ผ่านมาโอ้ขับมาโอ้เลขพระเลข
เว้าพื้นน่ะเว้าพื้นก็ไก่แจ้น่ะก็คือน้อยๆเฮาก็ตีคันมันออก
เลข อืม ไก่กับเก้าเนาะครับผู้บ่า
ไข่สองหน่วยน่ะ
ไก่สองหน่วยก็เป็นศูนย์เนาะไข่ศูนย์
บ่อันอันนี้มันมันคัก <coughs> ห่วงเข้าไปตีความฝันในตีตีในฝันเลยเนาะ
อืม อืม ครับ
ตีเอาเลขอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในวงกลมนั่นล่ะ
อืม ครับ
ปกติอยู่ในฝันก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
ค่ะ
มันก็มันก็ส่ำนั้น มันก็เข้าอยู่นะ
ครับท่านผู้ชม
นึกว่ามาอีกเนี่ยเด้อปู่เถอะบ่มาเก็บเห็ดอีกบ่
อ่า
เก็บเก็บไข่ไข่อีกบ่
<laughs> เป็นมาเก็บเห็ดเก็บไข่ให้ที่ปู
แปลกครับบ่ มีเจ็ดบ่ฝันเห็นงู มันมีงูคือฝันคืองูจงอางใหญ่อยู่นี่
อืม
แล้วก็ผู้เฒ่า
ผมน่ะเมื่อเมื่อกี้ปูฝันเห็นงูผมเด้
อืม
เด็กหน่อยสองคนจังว่าเลขในชุดที่ผมให้ไว้หกตัวนี่ครับมีทั้งเจ็ดสองทั้งเก้าทั้งศูนย์เออผมมันจับแต่เก้าสองกับศูนย์กับเก้าศูนย์แต่ก็เน้นให้เพิ่นอยู่เพราะว่าเน้นเก้าศูนย์นี่แหละก็ตรงเนาะพี่น้องครับนี่ครับล่อเบิ่งว่างวดนี่จะจังใดฝันตรงกับปูบ่แต่
แม่น เราจับจับบ่ถูก หรือเราก็ต่างคนต่างฝันต่างคนต่างอยู่มันสิมาจะเป็นจั่งใด
เนาะ แต่ผมมันมักหนึงมักอยู่ครับนี่หนึ่งเก้านี่ติดเก้านี่แหละเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาศูนย์เก้าตรงๆงวดนี้คู่บาวาครับถึงวันที่สองนะครับเนาะให้เลขชุดที่เพิ่นคู่บาส่งให้บ่าวเฒ่าวันที่หนึ่งคู่บาวาเอาชุดนี้นะครับเนาะไปเสี่ยงเบิง
แต่ก่อน ไปซิมเสี่ยงเบิ่ง
ไปเสี่ยงเบิงก่อนคู่บาวานะครับจังมารอ
เพราะมันมันต้นงวดแล้วเนาะ
อาจจะไกลมือหรือเมื่อใดเดี๋ยวจังพามาหาคู่บาอีกพี่น้องมาฟังนำกันว่าจะเสียงร้องลั่นวัดอีกบ่พี่น้องขันเสียงห้องแห้งๆน่ะแม่นเขาหลด <laughs> แล้วครูบาเอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาพี่น้อง
เนี่ย เออเอา
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนอายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เฮงๆให้ได้โชคนำครูบาครับผมสวัสดีครับ